Baby Huxley baby น้อยสองนาง kit เดียวกันนะคะ เป็น Limited Kit 1,500 คน ใบ cer ใบนี้เป็นของสาวน้อยชุดชมพูม่วง นะคะ เบอร์ 777 เลยจ้า สนับสนุน kit แท้นะคะ จะมีใบ cer การันตีแบบนี้ว่าเป็นของแท้ เป็นงานแท้ เป็นงานปั้นนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ นี่มาดูความน่ารักของหนูสองคนกันนะจ๊ะ นี่เลย สองคนนี้เป็นสาวน้อยรัสเซียกับหนุ่มน้อย แต่จริงๆชุดเขียวเขาเป็นผู้หญิงได้นะคะ คือเขาหน้าเขาหวาน kit นี้คือจะเป็น kit ที่แบบได้ทั้งชายและหญิงเลย ก็จะแตกต่างกันตรงที่สีตา เห็นไหมคะ สีตา แล้วก็สีผม คนน้องชุดชมพูเขาจะมีความเข้มๆ เป็นสาวผิวเข้มนะ เดี๋ยวดูโดยรวมค่ะ นี่ แขนขา kit นี้จะนิ่มมากเลยค่ะ เนี่ย นิ่มมาก นิ่ม จะใช้วัสดุไวนิลที่ค่อนข้างนิ่มค่ะ artist คนปั้นเขาจะใช้วัสดุที่นิ่มมากเลย นี่ ดูเล็บของทั้งสองคนเทียบกัน นี่ มีความแวววาวใสๆ แตกต่างกันนะคะ แขนขาเต็ม body ด้านในเป็น body ผ้าค่ะ นี่เป็น body ผ้าแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ชุดที่เป็นแขนเว้าได้ ขาเว้าได้ ใส่แพมเพิร์สให้กับน้อง ยกแขนยกขา ยกมือได้นะคะ นี่คิ้วก็แตกต่างกันค่ะ น้องชุดเขียวเขาจะเป็นคิ้ว paint ก็คือเป็นการวาดสองสี เห็นไหมคะขนตาเขาจะจิ้มบนอย่างเดียวด้านล่างไม่ได้จิ้ม ส่วนคนนี้ค่ะ เขาจะจิ้มคิ้ว ขนคิ้วเขาจะเป็นคิ้วที่มีเส้นขนแม่หนิงจับให้ดู นี่ เป็นเส้นขนนะคะ ขนตาจิ้มบนล่างเลย ตาสีฟ้า ผมสีเข้มกว่า นี่ แต่โดยรวมแล้วก็คือเขาน่ารักเหมือนกันเลยอะ เอ็นดูอะ คลิปนี้ น่ารักจัง นี่ ส่วนตัวแม่หนิงของแม่หนิงยังไม่มีคลิปนี้นะคะ พอดีว่าไปหลงรักเด็กหลับมากกว่า เด็กลืมตาก็จะน้อยหน่อย น่ารักจังเลย นี่ น่ารักน่าเอ็นดูทั้งสองคนเลยค่ะ ขนาด 23 นิ้วค่ะ แต่ว่าน้องชุดเขียวเขาจะดูโตกว่า เพราะ body เขาจะดูยาวกว่านะคะ เนี่ยเราจะใส่ body ยาวกว่าแล้วใส่แพมเพิร์สมันก็เลยดูยาว จริงๆเขาก็ ตัวเท่ากัน คิดแขนขาเท่ากันเลยค่ะ ดูด้านข้างนะ น่ารักนะ ใต้ตาเขาจะเป็นแบบ หลุมลึกๆหน่อย คิดนี้แปลกอย่างหนึ่ง เวลามีคนทำออกมาจะเป็นเหมือนยายแก่ แก้มย้วยย้วยตามีร่อง ปากเบะๆเหมือนยายแก่ ถ้าสมมุติว่าทำไม่น่ารักนะ คลิปนี้คือตกไปเลย มันจะเหมือนยายแก่ แต่สองคนนี้น่ารัก น่ารักมาก ชุดเขียวนี้มกราคม 2021 มันจะเป็นน้องพร้อมส่งที่แม่หนิงเอามาพร้อมส่งในไทยนะคะ น้องมี 1,500 คนยังคงสั่งทำได้ค่ะ ยังคงสั่งทำได้อยู่เรื่อยๆ แล้วก็น้องชุดชมพูก็กำลังจะไปหาคุณแม่ค่ะ น้องเป็นคิด 2020 ค่อนข้างที่จะออกมาเยอะอยู่ แต่ถ้า เราดูไปเรื่อยๆ คิดมันอาจจะหมดแล้วก็อดได้นะจ๊ะ นี่ ดูความน่ารักของหนูทั้งสองคน ประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวไปดูรูปนิ่งหนูได้ แม่หนิงให้ดูโดยรวมซ้ายขวาซ้ายขวาบนล่างอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของเขาสองคนเนาะเทียบกันเนาะ นะ ก็แตกต่างกันเนาะ คางสองชั้น เอ็นดู น่ารักมากมาย ไปดูความน่ารักของหนูกันในเพจได้เลยจ้ะ บ๊ายบายนะคะ จุ๊บๆค่ะ